เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็ไม่ได้จะมาทำรีวิวตัวละครนี้นะครับแต่ว่าก็จะมาจัดทีมตัวละครนี้โดยใช้ตัวละครเก่าๆที่มีใน ไอ ดี ผมนะเพื่อที่จะมาเล่นตัวละครนี้นั่นเองซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวที่ผมยืมเพื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะแล้วก็ด่านที่ใช้ในการทดสอบนะครับเป็นด่านของ Supreme Battle โกจิต้านะครับเพราะว่าทีมนี้คือผมยังไม่ค่อยแบบสมประกอบเท่าไหร่นะครับคือเป็นทีมที่เล่นกับโบลี่ได้แต่ว่ามันก็บางตัวละครอาจจะไม่ได้ใช้แล้วในปัจจุบันนี้ก็คือทำได้เท่านี้จริงๆเพราะด้วยความที่ lead โบลี่เก้าปีกับ lead โบลี่เวอร์ไวเนี่ยมันไปคนละทิศคนละทางเลยคือตัวของโบลี่เวอร์ไวนะครับมันจะเป็นผู้นำ Movie Boss อย่างเดียวนะครับส่วนไอตัวโบลี่ตัวนี้จะเป็นผู้นำให้กับ Super Boss Transformation Boost แล้วก็ Full Power ทำให้ lead เนี่ยมันอาจจะจัดทีมได้ยากหน่อยนะครับแต่ว่าใครที่มีตัวละครที่เป็นผู้นำ Movie Boss ตัวอื่นนะครับที่อาจจะเป็นตัวของโบลี่เชไลเลโมนะครับที่เป็นผู้นำ Movie Boss หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเกิดไม่มีจริงก็สามารถใช้ได้หรือจะเป็นตัวของฮิโรเดการที่เป็นผู้นำ Movie Boss ที่ดีมากๆแล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับแล้วก็มีอีกหลายตัวละครที่เป็นผู้นำ Movie Boss แต่ว่าบางตัวก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับหรือบางตัวก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับก็ตัวของอ่าโบลี่สีม่วงที่เป็นผู้นำ Planetary Destruction แล้วก็ Movie Boss นั่นเองอ่ะก็ในคลิปนี้ผมก็เลยมาจัดทีมประมาณนี้ให้ดูนะว่ามันมันมันเป็นยังไงนะซึ่งถ้าเกิดใครที่มีทีมที่จัดได้ง่ายกว่านี้ก็ก็ทำแบบนั้นจะดีกว่านะแต่ว่าอันนี้ผมมันมันมีแค่นี้จริงๆนะก็เลยต้องจัดประมาณนี้นะนะโอเคซึ่งใน turn นี้เราจะยังไม่ได้ตัวของโบลี่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่าเก็บไปสามลูกพอนะครับจริงๆมันก็เก็บได้แค่นี้แหละนะเราก็ย้ายตัวของโบลี่เก้าปีไปไว้ในตำแหน่งสามเพื่อที่จะให้ไปยืนคู่กับตัวของโบลี่เวอร์ไวนั่นเองซึ่งในคลิปนี้อาจจะตายกูตายแล้ว พูดมาตั้งนาน <laughs> พูดมาตั้งนานกูตายแล้ว แต่ว่าลด damage เยอะอยู่นี่ใช่ไหม เออ คือฟรีเซอร์นี่ดูถูกไม่ได้เลยนะฮะคือเป็นตัวที่ ถ้าเกิดแบบได้ปลดทางนี่คือดีมากๆเพราะว่าเป็นตัว support ที่ดีเพราะว่า sup attack เยอะมากถึงแม้ว่า defense จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ว่าก็เป็นมาตรฐานเออถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วกันนะครับถือว่าไม่ได้แย่อะไรเลยนะถ้าเกิดได้ปลดทางนี่ก็น่าจะเก่งขึ้นกว่านี้มากๆน่าจะทำ damage ได้ดีแล้วก็ เอ่อสามารถแทงได้ดีกว่านี้นะครับ โอเคโบลี่ตีไปเก้าล้าน ตำแหน่งสามมีความสามารถเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าจำไม่ได้ไม่รู้ว่ามันเป็นการันตีเบิ้ลไม่ตายหรือมีโอกาสที่จะเบิ้ลไม่ตายเออที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย แต่ก็ช่างมันแล้วกัน เพราะว่าเราไม่น่า <laughs> ไม่ได้มารีวิวตัวละครนี้อยู่แล้วนะครับจริงๆก็ไม่ได้มารีวิวตัวละครอะไรทั้งนั้นแหละก็คือมาเล่นโบลี่ตัวใหม่โดยที่ใช้ตัวละครเก่าจัดทีมนะครับตีไปนี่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  สุดยอดแห่งความบ้าคลั่งอืม โอเค ใน turn นี้เราได้โบรลี่มาแล้วนะครับ แล้วก็ใน turn แรกไม่จำเป็นจะต้องแปลงร่างก็ได้นะ ก็คือให้มันได้ support สักหน่อยนะ แล้วก็ให้ตัวเซลแม็กยืนหน้าไป นี่ แล้วก็ อืม คูลเลอร์เราจะไหวไหม หรือบางทีอาจจะไม่ไหวนะ แต่ก็ลองดูก่อน ถ้าเกิดเปลี่ยนร่างโบลี่เลยเนี่ย มันก็จะได้ มันน่าจะจบได้เลยนะครับ แต่ว่าผมขอลองแบบนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าแพ้จริงๆก็ก็เล่นตามใหม่ก็แค่นั้นแหละ อืมติดครีเบิ้ลไม่ตาย โอเค อาจจะจบได้อยู่ อาจจะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าติดครีอีกก็โอเค เรียบร้อยดี ดีงาม โอเคมาใน phase นี้นะครับ เราจะให้ตัวของฟรีเซอร์ Golden Freezer เนี่ยมันยืนด้านหน้าไป เพราะว่ามีความสามารถในการแทงนั่นเอง แล้วก็ ยังไงก็ได้เท่านี้เนาะ โอเค เก็บไปห้าลูกแต่ว่าไม่ได้ support เลยว่ะ ผมว่าเก็บอย่างนี้ดีกว่า อย่างน้อยได้ support ก็ก็น่าจะดีกว่านะฮะ นี่เก็บไป โอเค ตอนนี้น่าจะมีลด damage อยู่เยอะใช่ไหม น่าจะได้เต็มอยู่ นี่ Golden Freezer ตัวนี้ก็ถือว่ายังเป็นตัวที่ใช้งานได้โอเคอยู่นะ คือแบบมันมันอาจจะมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ แต่ว่าใครที่ไม่มีตัวเลือกก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีกว่านี้ควรปลดเส้นทางสักสักเส้นทางหนึ่งก็ยังดี แต่ว่าผมผมไม่ได้ปลดเลยเนี่ย defense กับทางโจมตีอะไรก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดปลดสักสองทางหรือสามทางสี่ทางยิ่งดีนะ จะเป็นตัวที่แทงได้ดีแล้วก็ทำ damage ได้ดีมากๆเลยครับ มา ยิงไป ใน phase นี้ยังลด attack ไม่ได้ใช่ไหม ลดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค แล้วก็ใน turn นี้เรามีตัวโบลี่มายืนคู่กันแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวให้โบลี่ตัวนี้เปลี่ยนเอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ลืมให้ดู intro นี่ใช่ไหม <laughs> ลืมไปเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวค่อยไปตัดมาก็ได้นะมั้ง มา เดี๋ยวตอนนี้ทำการเปลี่ยนร่างไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเปลี่ยนร่างมาแล้วก็ link skill ที่ได้จะได้ทั้งหมดกี่ลิงก์สาม สี่ ห้า ห้า ลิงก์นะครับ ซึ่ง พอหลังจากเปลี่ยนร่างมาแล้วนะครับ ตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ดีมากๆ แล้วก็น่าจะแทงได้ดีมากๆเช่นกัน คือในร่างต้นเนี่ยก็เป็นร่างที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็คือจะมีความสามารถแอนิเมชันเปิดตัว ซึ่งแอนิเมชันเปิดตัวเนี่ยจะใช้ได้แค่ turn เดียวเท่านั้น ซึ่งความสามารถก็คือจะลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีในตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วก็จะลด damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวละครตัวร้ายเนี่ยจะได้โอกาส cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครนี้ยืนในตำแหน่งที่สองหรือสาม แล้วก็เพื่อนตัวร้ายในทีมเนี่ยจะได้ cri เพิ่มสอง แล้วก็ Attack กับ Defense อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นตัวยืนตำแหน่งหนึ่งที่แทงได้ดีมากๆ แต่พอยืนตำแหน่งสองกับสามเนี่ยก็จะเป็น support แล้วก็แทงได้ดีเหมือนเดิมนะนะ แล้วก็จะมีความสามารถ defense ตั้งต้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ทำให้มันถึกขึ้นไปอีกนะ แล้วก็จะมีการทุกการโจมตีนั่นเองนะครับ ในร่างแรกก็ไม่มีอะไรก็คือเป็น support กับแทงเฉยๆเลยนะ แต่พอหลังจากที่เปลี่ยนร่างมาเป็นร่างนี้แล้วนะครับ คือเป็นตัวทำ damage ที่ดีมากๆ เป็นตัวที่ถ้าเกิดยืนตำแหน่งสองกับสามเนี่ยจะได้การันตีเบิ้ลไม่ตายเลย แต่ว่าถ้าเกิดยืนตำแหน่งแรกเนี่ยจะได้ defense เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนโจมตี แล้วก็จะมีการ์ด ก็คือประมาณว่ายืนตำแหน่งแรกก็คือเอาไว้แทงนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดยืนตำแหน่งสองกับสามเนี่ยเอาไว้ทำ damage เพิ่มนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ให้ยืนตำแหน่งแรกไปก่อนเลยเพราะว่า มันน่าจะเหมาะที่สุดแล้วในตอนนี้เนี่ยนะ อืม ส่วนเซลแม็กก็เดี๋ยวค่อยให้มันกลับมาแล้วกัน ใน turn หน้าๆนะนะ มา แล้วก็ตัวละครนี้ก็จะมีลด damage ตั้งต้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ในช่วงสาม turn แรกหลังจากที่ตัวละครนี้ปรากฏตัว ก็จะมีลด damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวละครนี้มันถึกมากๆนั่นเองนะครับ โอเค ตีอย่างแรงอะบอกเลย แล้วก็ตีปกตินะครับ มันก็ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็โบลี่ตีไปสิบล้าน สิบล้านเลยเหรอ ปกติเปิดมาจะอยู่ที่ประมาณเก้าล้านกว่าๆนะครับ จากที่ไปเล่นกับทีมอื่น แล้วก็คู่ลิงก์ตัวอื่น แต่พอมาลิงก์กับตัวละครนี้คือ พลังโจมตีอย่างเยอะ ตีไป แต่ว่าด้วยความที่เรา stack มาเยอะมากๆใช่ไหมใน turn ใน turn แรก เพราะยืนตำแหน่งสาม แต่ผมก็จำไม่ได้หรอกว่ามันตีไปกี่ทีอ่ะผมผมลืมไปแล้ว โอเค อีกทีนึง stack ไปเรื่อยๆ มา จบไปละ phase แรก phase นี้อืม อาจจะลำบากสักหน่อยใช่ไหม พยายามเหลือลูกแก้วเจ็ดลูกไว้ให้โอ้โห ได้ปะเนี่ย เออผมว่าให้ตัวนี้ยืนด้านหน้าไปแล้วกัน เพราะว่ามีเจ็ดลูกจะได้การันตีนะ <laughs> แต่โบลี่ด้านหลังนี่ไหวหรือเปล่า อาจจะไม่ไหวนะ โอเคหลบไป หลบไปอีกแล้วก็ทำการลด attack ศัตรูนะครับ ยิงไปก่อนเลยสิบเอ็ดล้าน เฮ้ยแต่ท่านี้ลดไหมอาจจะไม่ลดนะ โอเค ถ้าถัดไปเนี่ยลด ลด attack กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะ แต่ลดได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ไม่ไม่ตายได้ไหม โอเค ได้ลดเพิ่มนะฮะ แล้วก็ตัวฟรีเซอร์สีฟ้านี่ก็ได้จะมีลดเหมือนกันไหม เออ ไหนดูดิ สิบล้านละฟรีเซอร์ ตีไป ตูม อีกทีหนึ่ง ลด attack น่าจะใช่นะ โอเค ไม่ตายไหม ชิบหายแล้ว ไม่ <laughs> ยิงไม่ตายแต่ตัวนี้แน่นอน โอเค แล้วก็เบิ้ลไม่ตายนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นจาก passive นะ ยังเหลือจาก potential อีก แต่ถ้าโดนไม่ตายจริงๆก็น่าจะเจ็บหนักอยู่ดีอะ ต่อให้มี stack defense ก็เถอะแต่ว่า <laughs> พลังโจมตีมันเยอะนะฮะด่านนี้ โอเคไม่โดน ดีถือว่าดี โบลี่สามารถใช้ Active ได้แล้ว แล้วก็ผมว่าโบลี่ลองกดแบบแบบยังไม่เปิดโดเมนแล้วกันนะ
どこへ行くんだ？お、お前と一緒に避難する準備だ。一人用のポットでか。
มา <laughs> ฆ่าพ่อปุ๊บได้พลังเพิ่มเลยนะฮะตอนนี้ อืม แล้วก็ โบลี่น่าจะได้ stack เพิ่มไปสักหน่อยแล้วมั้ง ไหนดูดิ มา ยี่สิบสี่ ล้านนะครับพลังโจมตี แบบยังไม่มีโดเมน แต่ว่าตีทีเดียวเท่านั้น โอเคแล้วก็สิบสองล้าน เอาวะ สิบสองล้านแล้วอ่ะ อีกทีหนึ่งได้อีกทีหนึ่งอยู่ ได้ stack เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ยังดี ก็ถือว่าได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมานะฮะ โอเคในเฟสนี้เราเอายังไงดี อืม จริงๆแล้วเราสามารถรอดได้เลยนะ รอดได้แบบง่ายๆเลยด้วย นั่นก็คือการ กดใช้ Active Skill นั่นเอง โอเคแล้วก็ defense เจ็ดล้าน <laughs> defense เจ็ดล้าน อันนี้ได้กี่ลิงก์ ไหนดูดิ สามลิงก์ถ้าเกิดยืนอย่างเงี้ย ก็สามลิงก์เท่าเดิมก็ให้ยืนตรงนี้ไปแล้วกัน แล้วเก็บไป ซัมนี่ซัมนี่พอ ชึบ อันนี้ได้สองลูก เราจะเลือก support หรือว่าจะเลือกให้มันโอ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ต่างกันมากนี่หว่า แต่นี้มันไม่มี Big Bad Boss อะ โอเค อย่างนี้ก็ได้ มา ลองดูกันนะฮะ ตีเท่าไหร่สิบแปดล้าน อืมลด attack ไป ไม่เบิร์นไม่ตายด้วย โจมตี ติดคริ แล้วก็เบิ้ลไม่ตายนะครับ แต่มันก็ไม่น่าตายหรอกเพราะว่า <laughs> เรา เราน่าจะทำอะไรไม่ได้ น่าจะทำ damage ไม่ได้ เพราะเป็นสีฟ้าไง โดนไม่ตายมาแต่ defense เจ็ดล้านอะเอาอะไรมากอะ เจ็บได้ก็บ้าละ นี่ขนาด defense ยังไม่เต็มเลยเนี่ย ถ้าเต็มก็อาจจะประมาณ แปดเก้า ล้านเลยปะ เท่าที่จำได้จำความได้นะนะ โอเคเบิ้ลไม่ตายลด attack ไปอีก จากเดิมที่โคตรถึกอยู่แล้วนะฮะ มาตีมา ชึบ ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ไม้ตายมาอีกรอบยังได้เลย โอเคใน turn นี้เรา ยังไงดี อย่างนี้แล้วกัน stack เพิ่มอีกสักหน่อย ทำการเปิดโดเมนสักที ยังแล้วกัน <laughs> ยังดีกว่า เผื่อเนี่ยเผื่อ โดนตีมา ไม้ตายมาอีก เออแต่เราจะย้ายไอ้พีเซอร์ทำไมวะ <laughs> ขาดตัวแท้งไปเลยแต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามีลูกแก้วสักเจ็ดลูกก็ก็ทำโอ้โหสามสิบล้านนะฮะ ไม่มีโดเมนด้วยแต่ว่ามี support อีกทีหนึ่งยี่สิบล้าน ใช่อ่ะ แต่ว่า lead คือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือสองร้อยกับสองร้อยนะ เรียบร้อยอืม มาด่านสุดท้ายละ ด่านสุดท้ายนี้ เอ่มอันนี้ได้เท่าไหร่เจ็ดลูก ก็ เยินไปเลย แล้วก็ นี่แล้วกัน มันตีหมูแค่ทีเดียวก็น่าจะไม่เป็นไรมาก ชึบ ไม้ตายมาแล้วไง มีการันตีหลบ <laughs> นี่อย่าบอกว่าจะ no item ได้นะ <laughs> ด้วยทีมแบบนี้นะ ส่วนหนึ่งก็ก็คือดวงดีมากๆแหละมันก็เลย no item ได้นะแต่ว่า ทำไมมันได้วะ <laughs> ไอตอนไปทดสอบมานี่คือแพ้หลายรอบเหมือนกันนะ อาจจะเพราะยังเล่นไม่เข้ามือนะครับ เพราะไอตัว Golden Freezer ผมไม่ค่อยได้เล่นไง ถึงแม้ว่าตัวละครมันจะไม่มีอะไรมากก็ตาม ก็มีแค่การลด damage อะไรประมาณนั้นแหละ ไหนดูซิโดนเท่าไหร่ เอ้าสองแสนเจ็ดแต่ก็แค่นั้นแหละไอ้น้อง หลังจากนี้ฉันจะถึกแล้ว ถ้ามันไม่มียิงไม่ตายรอบสองอะ แต่จริงๆเราดวงดวงดีด้วยนะเพราะว่ามันตีด้านหน้าหมดไงแล้วเราได้ลูกแก้วเจ็ดลูกพอดีเนี่ยครับ อืมเราได้แท็กไปอีกแล้วก็เบิ้ลไม่ตายนี่ อีกสักรอบยังได้เลยไม่ตายอ่ะ แต่ไม่ต้องก็ได้ <laughs> ไม่ต้องก็ได้ มา สามล้านเก้าห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์จะประมาณไหนวะหกเจ็ดล้านอยู่ปะ อุ้ย มา ได้เวลาแล้ว นี่คือพลังของ Full Power Broly หรือ Broly Full Power มา แล้วก็ ยังไงดี Defense สี่แสนสองเหรออย่างนี้แล้วกันเนาะผมว่ามันน่าจะโอเคกว่า โดนตีจะโดนตีหนักเปล่าวะแต่ช่างมัน
本気を見せてやる。
ยี่สิบล้านเอาเป็นว่าผมไม่กดโดคังโหมดแล้วกันนะ มา โบลี่จากภาคซุปเปอร์อืม ยิงไป ตูมอีกทีหนึ่ง สิบสี่ล้าน ปรึด อีกทีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่จบตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ อาจจะจบตั้งแต่ตรงนี้เลยแหละ <laughs> น่าจะเหลือตีสักทีหนึ่งอยู่คิดว่านะ ปาบ โอ้ยโดนเบา โอ้ยโดนเบาเบาหมดเลยโอ้ โอ้ย <laughs> โอ้ยโดนแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าเราได้ยิงไม่ตายไปหลายทีมันเพิ่ม defense อยู่ใช่ไหม น่าจะกันได้อยู่นะ ชนะสี่ด้วยใช่เปล่า ทำไมจังหวะมันตลกจังวะ โอเคแล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปยืมเพื่อนเล่น แอล อาร์ โบลี่สีเขียวเวอร์ไวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นสนุกแล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆนะครับคือเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีแทงได้ดีแล้วก็เป็นตัวที่สามารถ stack attack ได้อีกอ่ะทำให้มันยิงแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ Active Skill ของมันเนี่ยคือทำให้ตัวมันเนี่ยคือเก่งโคตรๆแถมยังใช้ง่ายอีกนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปยืมเพื่อนเล่นนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำคลิปรีวิวจริงๆจังๆหรือเปล่าเพราะว่าในตอนนี้ก็ยังไม่ได้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ในเร็วๆนี้หรือใน part สองหรือเปล่านะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับก็สำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ